สวัสดีครับ ผมพูดภาษาไทยและคุณแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ บ้าน Home House ห้องต่างๆ rooms ห้องนอน bedroom ห้องนั่งเล่น living room ห้องครัว kitchen ห้องอาหาร ห้องกินข้าว dining room ห้องน้ำ bathroom ห้องทำงาน office ห้องใต้ดิน basement ห้องเก็บของ store room ห้องโถง hall ห้องรับแขก reception hall ห้องรถ garage ห้องแต่งตัว dressing room ห้องซักผ้า laundry room ห้องอ่านหนังสือ reading room. Thank you.